ครับมาอีกครั้งครับพ่อประสานไชยคาม บ้านหมากไม้หมู่ที
ที่สี่นี่แหละครับ
หมู่ที่สี่นะครับตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับนี่ มาใส่บริการกับเพิ่นอีกนะครับนี่มาซื้อลูกกบหน่อยเพิ่น ครับนี่ก็มีคนสนใจหลายนะครับนี่ เดี๋ยวเบอร์ใดก่อนเบอร์โทรเบอร์ใดก่อน
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
สามหนึ่งเก้าสองครับ
สามหนึ่งเก้าสองพ่อประสานไชยคามนะครับนี่ นี่ก็เพิ่น อ่าที่ไปที่มาให้จังไดก่อนนั่นกบจังค่อยได้มาเฮ็ดอันนี้ครับนี่เป็นการ
โอ้ยก็
เรียนรู้โดยตัวเองนะครับ ตอนแรกไปได้ก็ไปซื้อจากฟาร์มติ
ตอนแรกก็ไปเอาจากฟาร์มเพิ่นมาแหละครับ
เพิ่นจากฟาร์มจากฟาร์มเพิ่นมานะครับ
เริ่มต้นมาจากกัน เงินห้าร้อยบาทเอามาเสี่ยง
ถ้า เอามาเสี่ยงเอาเลยเอามาเลี้ยงเลย
เสี่ยงมาเลี้ยงล่องเบิ่ง
เออเฮ็ด
เลี้ยงใหญ่แล้วก็เลยอยากกัน
อยากผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์จากทดลองเบิ่งว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดก็
เห็นเพิ่นเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเลยเฮ็ดได้อีหลี
ครับ ทดลองเบิ่งก็เลยได้อีหลี
ได้จักปีแล้ว
ก็เฮ็ด พอพันธุ์เองมาสองปีนี่แหละครับ
สองเพาะพันธุ์เองสองปีนะครับนี่เพราะมันธรรมดาเลยนี่การเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ สองปีนะขายนี่ บ่คู บ่คูกัน
พอพอท่านครับ
มีพอพันธุ์จักตัวมีแม่พันธุ์จักตัวพอเดี๋ยวนี้
ตอนเทสอยู่ปีนี้ก็สิ ร้อยกว่าคู่นี่แหละครับ
ร้อยก็คูเนาะ
ครับ
ยามมันออกออกหลายปานใดร้อยก็คูนี่ได้ได้จักโลพอพอประสาน
เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้แน่ชัดหรอกครับไปเรื่อยๆ
บ่โดยโดยเฉลี่ยแล้วที่เฮาเฮ็ดมาไหมร้อยก็คูนี่ได้หลายปานใดจักโล
ครับ รอบแรกมันก็ได้เป็นร้อยโลอยู่รอบแรก
รอบแรกเป็นร้อยโลเนาะให้คู่ละคู่ละโล
ก็คิดว่าไปลักษณะ
ประมาณนั้นเนาะ
ครับนี่แต่ก็ ประมาณเอาซื่อๆว่าท่านเนี่ย
เออประมาณครับนี่ลองลองลองเฮ็ดเป็นข้อมูลไปในเด้อครับเด้อ
ท่านเฮ็ด
ต่อไปลองเฮ็ดเป็นข้อมูลนำเพราะว่าลางเที่ย
ท่านเฮ็ดเป็นนั่นไว้จักเที่ย
มันสิเป็นข้อมูลที่ยืนยันไปหาผู้อื่นมาเฮ็ดได้เท่านั้นเท่านี้จังซี่นะพอ
อ่านเพราะว่าก็ฟังเพิ่นเบิ่งเพิ่น
เออ
เลี้ยงไป
ตัวละสองบาทเด้คุณยายนี่เฮาจำเป็นก็ต้องได้เอาเด้นี่ตัวละบาทบ่มี
นี่
จ้าเพิ่นมาเอาเบิดหมู่บ้าน
มีแต่ใดก็สิเอาตัวเอามานับมาหมดนั่นล่ะ ได้มาแล้วบ่มีก็สิ มีอยู่ดอก อัน
บ่ไปหาก้อนย่างประจากมันตายหลายบ่
อันนั้น
ถังถังมาไง
แม่เมื่อก่อนนี่นกเอาไปกินซอยครับ <laughs> นี่แหละคันบ่มีการปิดอยู่ข้างบนนี่มีปัญหาเลย
ครับแม่น
นกมาเฝ้ากินไหมครับ นกกัน
หมู่มาหลายๆนั่นกะกะปัญหาเดียวกันนี่เด้ปัญหาเรื่องนกนี่ล่ะ
โอ้ยนกนี่จะมันโพดแล้วมานั่งเฝ้ากินเลยครับจนจนหมดข้าหม่อง มันแสบเท่าใดวะนี่ นี่ตัวละสองบาทนะครับมีตัวใดก็สิได้เอาตัวครับนี่ มีก็สิเส้นไว้จนหลังนั้นบ่พอเห็นไหน <laughs> เอาคุณแม่เนาะ <laughs> นี่เอาไปเลี้ยงทางบ้าน <laughs> ปาปัดผลละนี่ลูกไส้ <laughs> เฮ็ดบ่อไว้แล้วนะครับนี่
น้ำท่วมไปน้ำน้ำได้ละ
เอาครับ
ท่วมบ่ฮอดดอก
น้ำท่วมบ่ฮอดครับน้ำกำลังลงครับน้ำซี่ครับเดี๋ยวนี้ น้ำเขื่อนก็ปล่อยมากำลังลงเอาหมดรถจังว่าได้เสียเที่ยว อยู่หันก็สิ พูดพูดอีกตัวอื้อน้อยๆพุ่นอืม เฮ็ดเอารอบใหม่ ถามว่าซะ
เพิ่นก็ลงไปเอาอันขอดไปขอนกันไว้
อืม
ก็ออกพ่อทำมันนั้นว่าสร้างเห็ดข้าวหมัดปลาเดิดแล้วก็น้ำมากสูงแบบไง
เออ
แมนครับปลาเดือดปลาปัดนะครับ
ก็นั่นล่ะขึ้นนำกันนั่นล่ะลงแล้วมันขึ้นบ่ฮอดส่ำใดดอก
ติดกันลงแล้วครับ นี่เป็นบ่อเพิ่นเลี้ยงทั้งปลาน้ำเด้อครับนี่เด้อพ่อประสานไชยคามนะครับนี่
ปลาดุกกับกับป้าคนพ่อหยังหมดละ
ครับนี่เอา
เออ
เพิ่น นี่เอาตัวละ เอาตัวน้อยนะครับผมเอาตัวพันนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเบิ่งอีกอยู่ในฟาร์มนะครับมาใส่บริการเพิ่นหลายรอบแล้วครับ
ว่าปลานิ่นว่าคนไปสิแลนนะคะน้ำปลาปลานิ่น
เออ นี่เป็นหม้ออนุบาลนะครับนี่ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆที่ให้จิตตะติเกียรติติดตามช่อง YouTube ของผอ.เผิ่งนะครับนี่เป็น บ่อขอพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเพจแบบง่ายๆนะครับทุกท่านนะครับ นี่หลังคาที่ รื้อออกแล้วนะครับออกมาตั้งขึ้นตีเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก้นขี้ดินลงจักน้อยนะครับเขาก็ เอาขี้ดินถมลงไปนะครับตีเป็นสี่เหลี่ยมให้ยึดกันอย่างแน่นนะครับนี่เด้อง่ายๆครับนี่ อยู่นี่เนี่ยเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับนี่ดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เต็มเลยนะครับอยู่ข้างในนะครับรวบแดดนะครับนี่เพิ่นเลี้ยงปลานิลใบน้ำนะครับนี่เอาผสมผสานเลยครับปลานิลก็เยอะนี่ ปลานิลได้ยินเสียงคนนะครับพี่น้องเอ้ยนี่เลี้ยงอีกบ่น้อยจักน้อยนี่ พอดีเลยนี่ครับนี่พอดีครับ สงกรานต์พอดีเลยนี่ นี่เลี้ยงพวกน่ะปลานิลนะครับนี่ นี่เป็นบ่อน้อยนะครับบ่อบ่อกบ บ่อกบรุ่น รุ่นต่อมาครับเพิ่นมีหลายรุ่นนะครับรุ่นนี้บ่ฮู้ว่า รุ่นนี้ขายได้ยังครับคุณแม่นี่ บ่นี่ขายไปอยู่ในนี่ฮือฮือเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ซุ่มเนี่ยก็ได้ โอ้สิได้เอาซุ่มนี่น้ำโยเอาโอเคครับนี่ นี่ครับเอา ครับนี่ก็เริ่มไปเทิงอนุบาลใบน้ำนะครับใบตัวใหญ่ขึ้นก็มีนะครับนี่ เพื่อนๆทุกท่านนะครับเลี้ยงไว้ถ้ากินครับต่อไปนี่บ่มีแล้วนะครับเพราะว่า แม่ตาตะกะแตนก็ได้เอามาเลี้ยงกินนะครับกบนี่เฮายิงแล้ว ครับกบเฮาก็ต้องได้ เลี้ยงไว้ถ้าป่นถ้าแก้วถ้าหนึ่งนะครับนี่ เฮ็ดง่ายๆนะครับเด้อผ้าเขียวล้อมเลยนะครับตีตาข่ายโดยเฉพาะตาข่ายข้างบนนะครับนกกดปูดมันหลายครับ เบิ่งครับนี่เพิ่นเลี้ยงไว้เป็นหลอกเป็นหลอกเลยครับไว้ได้กิน เป็นประหยัดการประหยัดไปในโตนะครับนี่ เฮ็ด ให้มันเหมือนกับธรรมชาตินะครับนี่ต้อง ตีตาข่ายไว้น้ำฝ่อไว้น้ำนะครับนกเหลียว นกกดปูดแน่ นกปากห้างแน่นะครับนี่นี่ทุกท่านนะครับ ที่เกียรติขอมาชมนะครับนี่คือบ่อของพ่อประสานไชยคามนะครับ นี่ก็ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอีกแบบหนึ่งนะครับนี่เอาก็จะปิดคลิปครับดูปลาเพิ่นเลี้ยงไว้นะครับนี่เลี้ยงไว้ข้างๆเลยข้างป่าอ้อยครับ เพิ่นมาอยู่นอนอยู่หน้านะครับนี่เด้ออยู่หมู่ที่สี่นะครับ พ่อประสานชัยคามนะครับหมู่ที่สี่นะครับบ้านหมากไม้โพทอง ตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามอยู่บ้านโคกเลยเนี่ยบ้านท่ามอยากอายบ่นะครับนี่ เบิ่งเอาปลานิ่นเพิ่นน่ะเขามาตาทางพุ่นละ ทางย่างน้อยพุ่นละเบิ่งแล้วนะครับปลานิ่นนะครับนี่ หมองเพาะปลาที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับตำบลย่างน้อยครับเพิ่นก็มาพี่ละครับบ้านโคก สงกรานต์ครับได้จับแน่นอนนะครับนี่ขอบคุณนะครับที่จะติดตามนะครับช่อง YouTube ของพ่อเผิ่งนะครับมื้อนี้มาซื้อกบน้อยนะครับนี่มาซื้อกบน้อยครับ ครับ